ดู
Det er sild, de går efter. Så bare lidt fisk. Var det der? Så, så jeg tror, de går efter sild nu. Ja, det tror jeg.
ดีค่ะ NancyHobby ค่ะ วันนี้แนนซี่พามาตกปลา ปลาซินเนาะ วันนี้มาไกลนะจ๊ะ มาวีแซนะ นี่เนาะค่ะมาเมืองวิธีโยนเบ็ด ว่าเขาโยนกันจังได อ่ะ แคช ให้สามีโยนในเมืองนะจ๊ะ ไปละ นั่งก็สิลอกขึ้นมา เมืองมันนั่งสิได้ปลาบ่ เนี่ยจ้ะนั่งได้มาตัวหนึ่ง โอ้ยเลยสิเฮีย นี่นะคะผลงานมื้อนี้ มาถึงบ้านแล้วแน่นก็จะมาทำความสะอาดนะจ๊ะ เอา ขี้มันออกแล้วก็ อัดแข็งไว้ให้ แม่เนาะจ้ะ แม่เรามาถ้าแม่เรามากินปลาเนาะ สิอัดไว้ให้เรา ไข่เต็มท้องเลยจ้ะ เพิ่นบอกว่าไอ้ ตัดหัวมันออกเด้อนางว่าซั่นว่า แล้วก็เอาอัน อัดแข็งไว้ เนี่ยแหละจ้ะแม่นก็สิอัดแบบนี้แหละ อัด เป็นถุงเป็นถุงไว้เพิ่นนะจ๊ะ เนี่ย ไข่ปลา เพิ่นก็สิกินสองคนกับผัวเพิ่นเนาะนั่นก็สิอัดไว้ถุงละ หกโตก็พอเนาะจ้ะ ไอ้ ตอนที่ว่าไอ้ซิดแล้วนะจ้ะเกล็ดมันบ่ได้คั่วยากเนาะปลานี่ เอาใส่อันถุงด่างเนาะ เอาใส่ถุงด่างแล้วก็ แกงไปแกงมาเกล็ดมันก็หลุดเนาะจ้ะพุ่นนะไข่ปลา เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะอัดไว้ให้เพิ่นคุปีเนาะ พลังปีเพิ่นก็อยากได้ปลาแช่เกลือพลังปีเพิ่นก็อยากได้ปลาสด ก็ก็เฮ็ดไว้ให้เพิ่นเพราะว่ายาย เราอยู่เยอรมันเนาะจ้ะ ตัวนี้ ไข่บ่ตัวนี้มีแต่มันเนาะจ้ะบ่แม่นไข่มัน อันนี้มันมันเนาะ เห็นบ่ เนี่ย ตัวผู้เนาะจ้ะเนี่ย อันนี้ตัวผู้มัน ที่ว่าไอ้ ฟังสองมื้อนี่ แฟนมีเวลาเนาะจ้ะเก็บผ้าออกทั่วถ้าเกิดไอ้ ปกติแล้วก็บ่ได้ไปตกไกลปานนั้นดอก อันนี้ มันได้ไปทางนั้นอยู่แล้วแน่นว่าสิไปตกเอาปลาน้ำจืด บัดนี้ปลาน้ำจืดก็ บ่มีเนาะ มันบ่กินเบ็ดนะจ๊ะ เนี่ยมันมันอีกแล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวผู้นะจ๊ะ มันก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะเฮ็ดถุงละหก หกโต ไว้ให้ยาย เนาะค่ะเฮ็ดแบบนี้ก็สิง่ายกว่าเนาะจ้ะตัดหัวออกหมดก่อนจั่งค่อยมา แล่ เห็นบ่ไข่ ไข่เต็มท้องแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าปลา ปลาซินน่ะมันจะมีขี้กระตือกเด้อจ้ะพี่น้อง มันจะมีขี้กระตือกอยู่ในนี่อยู่ขี้กระตือกคือจั่ง ขี้กระตือกเส้นด้ายนี่ล่ะแน่นเคยเห็นอยู่ โอ้ตัวบักใหญ่มีแต่มัน เนี่ยถ้าจะมึง เนี่ยจะขี้กระตือกมันเห็นบ่มันมีอยู่เด้ เนี่ย เนี่ย เห็นบ่นอ ใกล้โพดบ่ นี่แหละจ้ะ ปลาซินเนี่ยมันจะมีขี้กระตือกเกาะอยู่ เกาะอยู่ใส่มันเนาะจ้ะ นี่ก็มีแต่มัน ออกไปหมดเลยนะจ๊ะ นี่ตัวนี้มีไข่ แต่ไข่นี่ไก่สิว่างได้ละมั้งจ้ะเนี่ย เทียดแล้วไหม สงสัยตัวนี้กำลังจะมาว่างไข่พอดี จะมาจังสิละจ้ะสุปี จะมาอยู่ ตั้งแต่เดือน เดือนนี้ละเดือนสี่ เดือนสี่ไปฮอดพุ่นละจ้ะเดือนหก เดือนหกก็ยังตกได้อยู่เนาะจ้ะ อ่านี่ จะตกง่าย ใส่เงียไปถ้าอันใส่อัน เบ็ดตกปลาซิมโดยตรงมันจะมีหาหาหาดวงเนาะจ้ะ ถ้าโยนลงไปจั่งซี้มือใดมัน หมานมันก็ติดหาโต ตัวนี้แต่มัน แม่นสิอัดไว้ถุงละหกโต เพราะว่า ให้เฒ่าแม่กับ พ่อเลี้ยงผู้กินผู้ละสามโตเนาะจ้ะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิเฮ็ดกิน คนละสามโต แต่เฒ่าแม่เลามักกินปลา เพิ่นก็เลยมันไปหามาไว้ให้เพิ่น ปีที่แล้วนั่นก็ หามาไว้ให้หลายอยู่ คำว่ากินบ่ทันได้หมดอยู่ ปีนี้ได้ใหม่แล้ว ไข่นะจ๊ะ ไข่ กรีดไปจั่งซี้ล่ะจ้ะกรีดเอาโลด ปลา บ้านเราบ่รู้เขาเอิ้นปลาอิหยังเนาะจ้ะแต่ก้างมันก็อ่อนอ่อนหนึ่งดอก คล้ายๆซาดีนบ่บ่น่าจะแม่นซาดีนเนาะจ้ะ สิขึ้นมาคุปี ปีละสองเทื่อ เทื่อแรกสิขึ้นมาเดือนสี่ฮอดเดือนหกอีกเทื่อหนึ่งสิมาเดือนเก้าเนาะจ้ะ เขาสิมาวางไข่ ไข่เต็มท้องเลย นี่ก็มีแต่ไข่นะจ๊ะอันนี้ก็สุกแล้วนี่ ก็สิได้ว่างค่ะถือจับก่อน แล้วแน่นสิเอาไข่มาไว้เฮ็ดหม่ำไข่ปลากินเนาะจ้ะ แต่ว่า สองปีรุ่นมานี่ยายเพิ่นว่า เอาไข่มันคาท้องไว้นั่นล่ะนางว่าซั่นว่า ทอดกินก็แซ่บอยู่ว่าซั่นว่าแซ่บแซ่บไข่คาท้องไว้จั่งซั้นล่ะ แม่มักเพิ่นว่า ก็เลยเฮ็ดตามคำแนวเพิ่นมักผู้เพิ่นกินมักเนาะจ้ะ หม่ำไข่ปลาก็บ่แม่นว่ากินเพราะปานใดเนาะ เฮ็ดไว้ให้ยายดีกว่า โอ้ยตายแล้วไข่หลุด โอ้ย ถึกไข่ นี่นะจ๊ะนั่นก็สิล้างอัดใส่ถุงไว้นะจ๊ะนะ นี่นะจ๊ะ นั่นสิเฮ็ดไว้จั่งซี้เนาะ อืม ถุงละหกโตนะจ๊ะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกถุง เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดถุงนะจ๊ะ นั่นนี่ ไปตกกับสามีสองคนได้สิบเอ็ดถุง เอาไปอัดนะจ๊ะ อัดห้องแข็งไว้ให้ยาย